สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ จ้าทุกคน <laughs> มื้อนี้พามากินข้าวเช้าเนาะจ้า ก่อนจะกินก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเลยเด้อจ้า
น้องกินไข่ไป 100 บาทมาอ่ะ
น้องกินไข่หมดแล้ว
มาจ้า มากินข้าวนำกันทุกคน มื้อนี้เมนู ก้อยซี้นเนาะ ก้อยซี้น แล้วก็มีอันซุปหน่อไม้เหลือเมื่อคืนนี้หน่อยนึงเนาะจ้าทุกคน น้ำพุก็กินต้มไข่ไปแล้วเนาะ มาจ้า มาแซ่บๆนำกัน นั่งลงให้พ่อกินข้าวนะ ล้างผักก็บอก
ล้างแล้ว เลยพี่น้อง ก้อยซี้นตอนเช้า ซื้อมาก้อยเอา
เอาขนมไป เอาขนมกับยายไปเร็ว เร็ว ยายมีขนมอยู่ข้างนอกนะ เร็วๆ เอาขนมกับยายนะ เอามาให้แม่กินด้วยนะ ขนมอยู่นู่น ขนมอยู่ข้างนอกนู่น
เลือดบ่พี่น้อง ได้เลือดหน่อยนึง
แม่ แต่นั่นหนูไหน
หืม
แม่
อะไร
อะไรนะ
ผักก็มีหลายอย่างเนาะ มาละ มะเขือขื่น ผักชีเนาะ โหระพากะหล่ำ
อ๋อ อย่างนี้
เพราะว่ากินเสลิด มาเด้อทุกคนมากินนำกัน อาจจะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก น้ำพุเล่นของเล่นอยู่ข้างๆ เป็นของเล่นจ้ะ ทำกับข้าว มื้อนี้เล่นผู้เดียว เอ้ยเพิ่นไปโรงเรียน น้ำพริกก็หากลับไปโรงเรียนมื้อแรกเนาะ จักละเป็นแนวเลยทุกคน ปิดๆเปิดๆอยู่นะจ๊ะ
ซุปหน่อไม้พี่น้อง
มันมีตับ หาตับ อืม เห็นเหรอ เผ็ด
อืม
มาคิดอันนี้ปลูกเอง
น้องนี่นะบอกน้ำหนู
ค่ะค่ะค่ะ
นี่นะ
ไหนคะ น้องทำกับข้าวนะ น้องทำกับข้าวให้แม่นะ ต้องเหิงจังได้กินเนาะจ้ะเมนูนี้
โยโย่
อืม
อากาศมื้อนี้ก็ไคแน่จ้ะทุกคน มันหนาวไปเลยแล้วเนาะ พออุ่นๆเลยจ้ะ พอเย็นๆ ไคกว่าช่วงอันสองสามมื้อที่แล้วอยู่ ช่วงสองสามมื้อที่แล้ว อู้ หนาวแฮง
แม่ จำต้องใส่เอาก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะ
โอเคนะ
ใช่ไหม
หืม <laughs> ทำกับข้าวให้แม่นะ เอาก๋วยเตี๋ยวนะ ทำก๋วยเตี๋ยวให้แม่นะ ทำก๋วยเตี๋ยวนะ
แม่เสร็จแล้วค่ะแม่
เอ้า เอาขวดน้ำให้แม่หน่อย ขอบคุณค่ะ อร่อยจังเลยค่ะ นี่เอาขวดน้ำให้แม่หน่อยด้วยเนี่ย
ไหน
มันกลิ้งไปแล้วเนี่ย ขอบคุณค่ะ เก่งจังเลย แน่
มา มา มา
ระวัง ระวัง ระวัง
จะถ่ายรูปบ่
เดี๋ยวมาเร็ว
ออกมา มา มาตรงนี้ ทำก๋วยเตี๋ยวให้แม่ กลับเลยนี่ไปซื้อแหละ ไหวกันนะ พากันแย่งตับไปนะทุกคน รู้สึกว่าเห็นตับแวบๆ
เห็นตับแวบๆ เห็นตับแวบๆ เอาที่จะเอาในให้ไอออก ตอนนี้บูเจ บูเจ บูเจ
ส่งท้ายอีกจะค่ำเนาะทุกคน
ได้ไปแล้วมาไหน
ได้บ่
อืม
อาบน้ำให้นะ ตื่นแต่เช้าเดี๋ยวหนูนอน กินหมม กินหมมหมมนะ
พี่ไปน้องนะครับเด้อคำนี้นะ
เดี๋ยวคลิปนี้แม่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า
หมมหมม